สวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันที่ 30 มกราคม 2566 ครับ ผมนครตะลอนวัวยังอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสิมีทุกวันจันทร์นะครับพี่น้องอำเภอเมืองง่วงกันมาได้ครับทุกวันจันทร์ตอนเช้านะครับเด้อเอาเดี๋ยวติดคลิปที่2ที่เปิดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ใกล้ๆสวัสดีครับห้อยลีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ได้หนังเสนอเลยครับมื้อนี้
ครับ3-4ตัวครับ
3-4ตัวแม่นี่โอ้โค้งสากดีตัวแม่นี่เนาะใหญ่ดีเปิดตัวไหนครับแม่สาวนี่
แม่สาวครับ 43,000
43,000เนาะแม่นี่เนาะ43,000เลยครับเด้อเพิ่นจักปีแล้วเลยครับ
ว่าปีกว่าครับ
ปีกว่าเนาะสูงเท่าไหร่ครับ
135บวก
135บวกลำตัวดีเนาะเนื้อหนังดีเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ ไม่มีตำหนินะครับ135บวกบ่ เอาแข้งขาบ่มีตำหนินิ่งดีเนาะ เป็นบามั่นนะครับหูเสมอปากเด้อเอา แม่สาวแม่สาว
มาเท่าไหร่ครับ
แม่สาวแม่สาว เนื้อหนังเพิ่นดีเอาเบิ่งท้ายให้เบิ่งท้ายให้พี่น้องเบิ่ง
ครับไทยบางแง่ครับ
ท้ายว่าไง
ไทยเปิดเขาหางงาม
โอ้ย โคนหางงามเนาะใหญ่ท้าย ม้วนลึงขึงเลยนะครับหางยาวเด้อเอาแม่นี่เนาะ43,000
แต่เบิ่งแผ่นหลังเลย
โอ้นี่แผ่นหลัง ไปนั่งเล่นได้เนาะ แผ่นหลังสิไปนั่งเล่นได้ครับโอ้ถือว่าสมบูรณ์นะแม่ได้43,000นะครับเด้อ เอาเป็นแม่สาวว่ามีแต่มียังเหรอเด้อ
ครับ
เอาพี่น้องได้โทรมาเด้อครับนี่43,000ครับแม่นี่ละสวยๆ เอาแม่ต่อไปครับบาทนี่ อันนี้ก็แม่สาวเนาะ
ครับแม่สาว
เปิดตัวใดก็แม่สาวแม่นี่
37,000
37,000นะครับเด้อ37,000แม่นี่เด้อสูงเท่าไหร่ครับ
สูง135บวก
135บวกคือกันแข้งขาใหญ่ดีเนาะเนาะไม่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับบ่มีนมเจ
ไม่มีนมสีเลยบือเรื่องทั้งใต้ได้โอนต้นวันทั้งหิมครับเอา นี่โค่นหางใหญ่เด้อเครื่องดำๆนี่แหละเอา นี่ครับ นี่ครับเอาบ่มีตำหนิอย่างเด้อแม่นี่ 37,000
ขายเบิ่งนะครับนกขายเบิ่งนมเจ
นกขายเบื้องน้ำ โอ้นกขายเบื้องน้ำเด้อเอาบ่มีตำหนิอย่างเด้อขาโทกขาถอนบ่มีหรอก
บ่มีครับบ่มี
มีเอามาขึ้นห้อยลี่นี่ไม่มีประกันตำหนิ37,000เนาะ แม่นี่37,000เด้อครับเด้อเอา
ต้องแยกลูกออก
โอ้แม่ดำกับแม่บ่ครับบ่เอา37,000ครับแม่นี่เด้อ เอาวันนี้แม่นี่แม่นิ่งๆนี่ยืนเบื้องกล้องดีๆนี่นี่
27,000
โอ้สวัสดีครับโอ้ยขึ้นนิ่งเนี่ยแม่แยกลูกลูกเดียวบ่
สองลูกครับ
โอ้ได้ลูกสองตัว27,000
กับท้องว่างนี่ครับแยก
ท้องว่างนะครับเด้อแยกลูกไปได้ลูกสองตัว
ครับแยกว่างหันครับ
ได้ลูกสองตัวแยกไปหมดแล้วท้องยังว่างนะครับเด้ออันนี้สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
35บวกครับ
สานี่หาบัวคือกันบือเรื่องใดเจ้านมดีครับเพิ่งแยกลูกไปนะครับเด้อ เอาลูกแม่ลูกสองหางยาวดีครับ นี่โคนหางเอาราคาถูกๆครับราคาถูกๆยาวๆเอา ต่อไปตัวที่สามที่ไปเนาะ ตัวที่สามที่ไป 27,000หมดแล้วบ่ครับบัดนี้
7,000
โอ้หมดเท่านี้บ่
ครับสามตัว
อ้าวบัดนี้ เอาแม่ที่สวยนี่เบอร์โทร
091
091
370
370
5524
5524หอยลี หอยลีจาก อำเภอกำลาไสนะครับเด้อเอาหอยลีเอาโทรมาแม่สาวทั้งหมด นะครับ แม่สาวทั้งหมดนะครับ ยายจัน จะเฝ้ายางไปเด้อยู่ใส่งัว นี่บ่ สวยๆนี่นะ
ครับผม
โคนหางใหญ่เครื่องดำๆหางยาวนี่บ่
หางยาวๆนี่ละ
เปิดเท่าไหร่แม่นี่ เหลือแม่เดียวนี่บ่มื้อนี่
<laughs> เดี๋ยว
โคโล
ที่แม่นฮะ43,000
43,000มื้อนี้ยายกาเหลือตัวเดียวโคโล
เหลือตัวเดียว
43,000นะครับเด้อ แม่ลูกเดียว
ลูกเดียว
แยกไปแล้วท้องว่าง ท้องว่างเนาะ
ว่างรอดแล้วมือจับ
บ่ฮู้จักว่างมาเลย สูงเท่าไหร่ครับบาทนี่ 140 บวกเด้อแม่นี่เด้อ
40 บวกที่เรา
ชึบเต่านมดีมือลึงได้แม่แยกลูกเลยครับแม่ลูกเดียวแยกไปแล้ว นี่ครับเอาหางง่ายๆนี่แหละเครื่องดำๆเด้อ เอาแข้งขา เฮ้ยอาที่ท้องบ่ บ่แน่เนาะพี่น้อง
เติมแล้ว
พี่น้องเอาไปครับบางทีก็ได้
แต่ว่าลูกมันยังดูดนมอยู่นี่
เลี้ยงดวง แต่ว่าบ่ประกันท้องให้เด้อว่างว่างว่างเอาตีว่างไว้เลย นี่หน้าตาเพิ่นเด้อ ชึบ43,000
43,000
43,000นะ <laughs> เชื่องดีไว้เป็นตะเลี่ยงก็ได้ง่วง43,000ราคานี่เชื่องเชื่องเอาแม่นั่นของไว้ดำๆโอ้ขายหมดแล้วบ่
แม่นี่ขายแล้วครับสองแม่นี่ขายแล้ว ขายแล้ว
เอาอันนี้43,000เนาะนี่เนาะ
สามแม่นี่ขายแล้ว
43,000เนาะหมดตัวนี้บ่
ถ้ามาไทยกุยด้วยนี่เอาลูกออก
ใส่กล้วยด้วยไหน
นี่แหละ
เอามานี่ กล้วยด้วยนี่นะ
นี่ก็เลย
แม่กล้วยด้วยนี่บ่
นี่ก็เลย
โอ้ย สูง สูงถือทหารนี่บ่แม่กล้วยด้วย <laughs> แม่จักลูกแล้วนี่
ลูกว่าลูกแรก
โอ้แม่ลูกแรกบ่ครับบ่
ครับผม
เปิดเท่าไหร่แม่กล้วยด้วยนี่
ข้าวหา
25 140ขึ้น25บือเรื่องเพิ่นก็ดีได้แล้วเนาะแข้งขาดีบ่มีจันมีเด้อ25ครับ25,000ครับแม่นี่เอา ลูกเดียวบ่
ลูกเดียว
อ๋อท้องว่างตัวที่สองจะไป
กำลังค้นหาลูกคนอยู่
กำลังง้นหาลูกแล้วแยกเพิ่นไปบ่แยกลูกไป
แยกลูกไป
โอ้แยกมื้อนี้บ่
แยกตะวันนี่
โอ้ยเพิ่นโอ้แยกว่านเนาะ
แยกอยู่คอกเลย
เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับเด้อ เบอร์อยู่ใต้คลิปของพ่อใหญ่จันทร์พ่อใหญ่กานี่ละมื้อนี้เหลือเท่านี้บ่หวัดดีครับ โอ้แม่สาว โค้งสั่งใหญ่ๆเลย แม่สาวโอ้ยอดแสงยังน้อยมาทางพี่ก่อน เปิดเท่าไหร่ครับแม่สาวนี่50,000ถ้วนเนาะ เอา50,000ถ้วนนะครับแม่สาวเด้อ เพิ่นประมาณจักปีกว่าเนาะ เท่าไหร่ครับ โอ้ปี4 เดือนเด้องัวโอ้โค้งสร้างมันใหญ่เนาะ งัวปี4 เดือนเลยครับโค้นหางไงเครื่องดำๆเลยเด้อ โล้นหัวโล้นบ่ครับบ่ เอาโล้นธรรมชาติเลยครับ โล้นธรรมชาติเอามันก็เชื่องดีเนี่ย โอ้ตาเพิ่นนะตาหวานๆด้วยนี่แม่โอ้ยมันพุ่นน่ะ สวัสดีครับ โอ้ โอ้ โอ้ยโหเป็นตะเลี่ยงนั่นเด้อเป็นตะเลี่ยงครับโหอีหลีเด้อ น้ำกล่องใส่เมาสวยๆแข้งขาบ่มีตำหนิหรอกครับเนาะ ไม่มีตำหนิขาถกขาถอนไม่ได้นะครับเพิ่นจะเขากล้องเด้เอาหน้าเขากล้องตัวแม่หัวโล้นนี่เอา ปี3 เดือนเนาะ โอ้ปี4 เดือน ปี4 เดือนคือ16 เดือนเนาะปี4 เดือนเด้อบรรทัดใหญ่ดีนะครับเด้อ เอาในราคา40,000โอ้50,000โทษโทษ 50,000 บาทนะครับเด้อเอาต่อรองได้น้องๆเนาะ ต่อรองได้เด้อบรรทัดดีครับบรรทัดดีหางยาวเอา แม่นี้50,000นะ พ่อหัวจักพอเพิ่นบ่ครับ
อันพ่ออันนี้ขับมาเวลาที่ไหวเหรอ
โอ้ซีไว้บ่มีใบเนาะ
แม่ซื้อมาเลี้ยง บ่โทษน้ำใบน้ำหยัง
โอ้มีใบแต่บ่ได้เอามาเนาะเป็น CY096 เนาะ CY096 นะครับแม่สาวปี4 เดือนนะครับเด้อในราคา50,000เนาะ เอาเบอร์โทรเลยครับบัดนี้
โทร080
เดี๋ยวถ้าผมเบิ่งกันใช้งวกกัน080
จ้ะ454
454
2585
2585โอ้ต้นไม้บังจังหน่อยได้ครับ <laughs> เอาลักง่วงไงพุ่น เอาบาดนี้ น้องยังล่ะ
พี่น้อย
ฮะ
ชื่อคน นี่บ่
เออ
ชื่อเน่งจ้ะ
โอ้ ห้อยเน่ง
จ้ะ
น้องเน่งจากไสครับน้องเน่งนี่
ไอ้หน้าสมบูรณ์จ้ะ
โอ้หน้าสมบูรณ์อำเภอ
ไอ้อำเภออันโพนทอง
โอ้โพนทองหน้าสมบูรณ์เนาะหน้าสมบูรณ์
เลยนนหาด
หน้าสมบูรณ์อำเภอโพนทองนะครับเด้อเอาหาเมินเด้อลูกชีไว้ศูนย์ของหกนาสนใจครับขอบคุณหลายล่ะเด้อ ขอบคุณหลาย แม่นี่เขาผู้ใดเนาะเขาขาว เขาขาวเขาเขียว แม่ใหญ่ๆเขาขาวเขาเขียวผู้ใดเนาะนี่ มาทางคุมผู้ใหญ่บ้านกันนะบัดนี้ ไปทางไหนแล้วผู้ใหญ่บ้านเห็นไปเบิ่งงัวทางผู้ใหญ่เมื่อกี้นี่ ฮะ ผู้ใหญ่บ้านไปไสเมื่อกี้เห็นไปเบิ่งงัวอยู่ ทางพี่ของผู้ใดครับเว้ยห้องใหญ่สาธิตบ่ แม่นเหมือนบ่นี่ โอ้มื้อนี้คือห่มผ้าแทนหนาวแต่พอเดี๋ยวนี้
มันเป็นช่วงหนาว
โอ้ยเป็นส่งหนาว แม่นี่บ่ครับบ่ โอ้ใส่ห้องใหญ่สาธิตตัวใด ฮะ บ่เด้บ่เด้ นี่บ่แม่นบ่นี่
โอ้แม่แม่หัวบด
โอ้เพิ่นบ่ 70,000สูงสูงนี่นะ ลูกแรกเพิ่นบ่ ลูกตัวเมีย พ่อพันธุ์ใดพ่อรู้บ่นั่น ฮะ เออว่าพี่ ลูกเกมบอล เป็นลูกแรกบ่
โอ้ตัวนี้ทอง
ฮะ โอ้ตัวนี้ท้องเป็นเกมบอลโอ้ผสมมาแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ผสมตัวที่สองในท้องพี่เกมบอล007 เพิ่นสูงเท่าไหร่เลยครับบาทนี่คือสูงแต่ร้อย
165
วัดแล้วบ่165ยาวเลยนี่สูงเด้อแม่โบนี่เนาะ
65 67 67 167โอ้ย 157
167 โอ้157สูงเนาะ157เด้อบ่แม่น6เลยครับ157 157ลำตัวยาวดี แม่โบดมือลึงได้ครับตั้งไตเด้อมือลึงยาวเลยเอาแข้งขาบ่มีตำหนินะครับเนาะ แข้งขาดีไม่มีตำหนิหางยาวโอ้คนเครื่องดำนะครับเด้อแม่โบดนี่ดำหมดแล้ว นะครับสีโบดๆนี่ละอันนี้เป็นลูกสาวเพิ่นเนาะ เป็นลูกแรกนะครับนี่เป็นลูกแรกเด้ออันนี้โค้มโตมากนะเนาะ หรือหลอดอยู่
ใช่หลอดมาอยู่ดอก
เอาหลอดบ่ครับพ่อจำได้บ่ ลูกสาวเพิ่นเด้อตัวแรกนะครับเด้อนี่เอาก็ดี ประมาณจัก4 เดือน5 เดือนบ่
5 เดือน
5 เดือนเด้อประมาณนี้นี่เอาแม่เพิ่นเด้อแม่ลูกแม่ลูก70,000เนาะ เท่าใดก็เปิดเท่าใดก็70,000ถ้วนเนาะ เพียง
ก็ได้หลายพอ
ต่อได้หลายพร้อมโอ้แม่เพิ่นนี่แล้วยาวดีเนาะ ตั้งใจก็ดีเลยครับยาวดีเด้อสูง157นี่ถือว่าสูงเติบเนาะ ได้โค้มเดียวบ่ครับบัดนี้
เพิ่มเดียว
ได้โค้มเดียวนี่แหละมานั่งไฟสาธิตหน่อย
แม่น
ในสาธิตหนาวห่มโอ้โทษโทษโทษโอ้ยห่มผ้าอยู่นะ
นี่สาธิตผม
บัดนี้เอาเบอร์ผู้ใดครับเบอร์พ่อ
เมื่อเคยก็ได้
082
082 131 9650 9650
131 131 9650 081โอ้ย
เนี่ย 082
เอาไม่กันนะครับ082
131
131
9650
9650 70,000ต่อรองได้หลาย
นิ่งรีบด่วน
ต่อรองหลายลูกตัวเมียได้ครับเลยน่าสนใจเลยเนาะ
พ่อแม่กระท้อง
พ่อใหญ่สาธิตกับอันนี้พ่อหยังครับนี่
ท้องแม่กระท้องรับประกันได้
บ่พ่อหยังพ่อหยัง
พ่อบุญ
โอ้พ่อบุญเนาะ พ่อบุญนี่จากเรื่องบ่
จากกุดซุ่ม
พูดชุมเอาโทรมาได้70,000ต่อรองได้แม่ดำบ่แม่นบ่ครับบ่
แม่ดำของผู้ใด
แม่ดำบ่แม่นเนาะ โอ้ยใหญ่สาธิตบ่ออกเลยมื้อนี้ แม่น้ำดำของผู้ใดเนาะแม่น้ำดำ
ของเรา
ไหนครับ แม่น้ำดำนี่บ่ครับบ่ แม่ลูกเดียวบ่ แม่ลูกเดียวแยกไปแล้ว
เออ
หรือสองแล้ว
อย่างนั้นก็อีกสองนี่ละ
สองแล้วเนาะ เอาแม่ลูกสองเนาะแยกไปหมดแล้วเนาะ เปิดเพิ่นไว้เท่าไหร่ครับแม่ดำๆนี่
24 24
โอ้ถูก24,000ช่องว่าง
เอาว่า
ตัวที่สองที่ไปได้ โอ้ยตัวที่สามที่ไปได้
แม่น
เอาตัวที่สามที่ไปได้ร้อยเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
ประมาณเท่าไหร่
40ประมาณ40หางยาวดีเนาะ แม่นี่หางยาวดีนะครับแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บ่
ขาถกขาถอนไม่ได้ แม่ลูกสองเลยครับเด้อตัวที่สามนี่จะไปนะครับเด้อเอานี่ครับ140ที่ขึ้นถือว่า ใหญ่นะครับแม่นี่เด้อโค้งสั่งใหญ่อยู่เด้อ แม่นี่แม่นบ่
แม่น
เอาแม่นี่20,000 20,000เท่าไหร่ก่อนนี่
24,000
24,000โอ้ยาวอยู่เนาะเบิ่งครับผมเอาเบอร์โทรเลยครับบ้าน 065
2544
2544
212
212เนาะ58,000เด้อครับโค้มเลยลูกสาวเด้อนี่ลูกสาวสวยเด้อ58,000เอาพี่น้องได้ต่อรองหลายๆเนาะ
บ่หลายปานใดดอก
กับบ่หลายบ่ได้พ่อหยังครับ
พ่อคม
พ่อคม จาก
กุดชุม
กุดชุมบ้านข้ามบางน้ำนี่บ่
น้องหมี
บ้านน้องหมีนะขอบคุณหลายพ่อเด้อ
ครับผม
เอาโทรมาเบอร์อยู่ใต้คลิปพี่น้องได้เด้อ ห้อยอันอยู่ใส่งัว ห้อยอัน
ครับ
ใส่งัว
นี่แม่มันนี่
แม่มัน ว่ากองไฟเป็นจะอุ่นนี่ใหญ่สาธิตบ่เจากองไฟเลย ทั้งห่มผ้าทั้งผิงไฟ
14,700
<laughs> สะ
นี่นมไข่เต็มงามขาเลย
โอ้โทษโทษโทษโอ้ย ผมเหยียบ <coughs> เท่าไหร่กัน
14,700
14,700
ครับ 14,700
14,700แม่สาวบ่
สาวในน้องไผ่แหละสาวจะตอนมันเลยว่าพอซองมึงนมน่ะมึงนม
โอ้ม่านเลยบ่ ม่านแรกเพิ่นบ่
มันแล้วเลยหีบวมมาเด้อ
โอ้ม่านแรกนะครับม่านแรกเพิ่นได้จักเดือนแล้วม่านนี่
ว่ายเก้าที่แปดเดือนกว่าที่เก้าเดือนแล้ว
โอ้ยสิคลอดแล้วบ่ดิ
คลอดเลยเด้เบิ่งนมไข่หีบวมเลยเด้หีลั่นน่ะ
โอ้ บ่โอ้สิคลอดแล้วเด้อ
สะโพกลั่นเลยเห็นว่า
เพิ่นนั่น โค้งสร้างจังซี่เนาะท้อง สิคลอดได้8 เดือนแล้วเด้อโค้มตัวมา14,700นะครับแม่เด้อประมาณจัก120เนี่ยเด้อท้องแล้วเด้อ8 เดือนแล้วสิคลอดแล้วเด้อ เอาผสมโค้มตัวมาพี่น้องได้เป็นเรื่องเด้องัวไทยนี่แหละ14,700
สูงประมาณ10 เปอร์นี่
ได้อยู่ดอกเมตร15เมตร15เด้อเอา ใส่อีกบาทนี่ครับ
แต่ประมาณเนี่ยชาวบ้านมาในตัวท้อง
แม่ดำๆนี่บ่
แม่ขายลูกมันแล้วน้ำย่อยมันออกที่มันนี่หรอก
ขายลูกแล้ว เปิดเท่าไหร่แม่ดำๆนี่
27,000
27,000ท้องว่างเนาะ
บ่ว่างเด้
เอาผสมแล้วบ่
แล้ว
มาพี่กันนะใหญ่
สีไว้
อัน
ไปอยู่รถพุ่นน่ะ
ใบยูโรซีไว้
สีไว้อีหยังก่อน
096หรือ 133
บ่ใบใหญ่ๆไหม
ซีไว้133มั้ง133บ่
ยักผมก็จิ้วเลย
เอาแต่ว่ามีใบด้วยอยู่หน้ารถเนาะเป็นซีไว้
แม่น ผมน้ำย่อยติดหีหรือว่า
ซีไว้กันบน 133 กับ096นี่แหละเนาะ
วันนี้ติดเลยว่ะ
ร้องไงเด้อ
นี่บางน้ำย่อยมันออก
โอ้บอกครับบ่
บางเที่ย
โอ้เพิ่น
เป็นตะมันบ่หรอกอ่ะ
มัน
ลูกมันลงขาย30,000วันนี่
บอกครับบ่
แม่น มันบ่ให้ลูกกินนมแล้ว
จักเดือนก่อนนี่ในท้อง
ที่เขา4 เดือนแล้วเด้
โอ้ที่เขา4 เดือน ตรวจท้องได้ประกันท้องให้เนาะ นี่ครับเบิ่งกับท้องยี่ดอกครับนี่เด้อ
แต่ว่าบ่ได้ตรวจผมบ่ได้ตรวจผมว่าบ่ได้เห็นแพทย์บ่ได้ว่างบ่ได้เห็นกัน
บ่ได้ตรวจบ่ได้ตรวจ ท้องยี่ดอกเบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
โอ้ยตะกี้หัวต้อง
สี่ สี่สี่
นี่27,000นึงเนาะต่อได้อีก
ราคาซุมือนี่ดำลงมาเลย
ขาทกขาถอนประกันแต่ว่าท้องว่าในประกันเดี๋ยวถ้าตรวจแล้วยังสิประกัน
ประกัน เบือลึง ได้นะครับเนาะแข้งขาวิเด้อประกันตรงนี้ แต่ว่าท้อง4 เดือนนี่เนาะลูกผสมซีไว้ นะครับสิเป็นตัวใดเดี๋ยวอยู่หน้ารถของยายอันนี่มีเด้อ
ใส่บ่ไอ้เวียดใบสมน้ำเจ้าอยู่ไอ้เวียด
มี อ้าวอันนี้สูงประมาณจังร้อยเท่าไหร่นี่
ไอ้เวียด ว่า ว่าจะ130อยู่
130ขึ้นเนาะ
แม่นตัวปานนี้เพียงคอผมหุ่นเลย
เอา 130 ขึ้นเด้อ
เนาะแม่นบ่
เบาๆเนาะ
พี่เนาะ
27,000
27,000ต่อได้อีก
ทวน
ทวน
ซุปเปอร์ถูก
ซุปเปอร์ถูกครับ
ข้างๆกันนะเนี่ย
ข้างๆกัน หัวดูข้างว่าดีเด้อมันดูข้าง
บ่เป็นหยัง
ข้างหนึ่งจมข้างหนึ่งสุด
เอา
24,000
24,000แต่ว่าตำนี้อยู่ดูกสร้าง
ครับอย่างอื่นบ่มี
โอ้ ดูกสวง
ดูสวง
ดูกสวงสุดกับดูกสวงสุด
ครับ
เอา น้ำกันละที่ กะที่130ขึ้นบ่
สูงกว่าที่ทำอีก
135พุ่นละเนาะ
ประมาณนี้
เอาเบือเรื่องได้แข้งขาดีบ่มีนี่เป็นแม่สาวบ่ครับบ่
แม่สาว
โอ้เป็นแม่สาวพร้อมจะผสมเนาะ
แม่ครับ
แม่สาวพร้อมผสมเด้อ
ไป
เอานี่ครับหน้าตาเพิ่นเด้อ24,000 24,000นะครับ นี่24,000เด้อแม่สาวนี่ถูกๆนี่ครับหางยาวแต่ว่ามีตำหนิอยู่สี่โค้งเพิ่น เอาสี่โค้ง สุดเนี่ยเอาข้างนี้สุด เอาข้างนี้สุด ข้างนี้สุด ดูสวงทั้งสองข้าง ทั้งสุดทั้งสุดบ่ใหญ่สาธิต
อันนึงสุดอันนึงสุด
อันนี้สุด ข้างพุ่นสุด
เนี่ย
แข้งขาบ่มีตำนี้
บ่ ครับ
24,000อ๋อราคาถูกเด้อของห้อยอันมื้อนี้ถูกเลย
ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
ครับ
ของห้อยอันถูกเลยมื้อนี้เด้อพี่น้องโทรมานะครับเด้ออยากได้ถูกๆหมด
ถูก โทรมา 095เบอร์อะไรเนี่ย
หมดแล้วบ่ อ้าว095
323
323
9994
9994แม่สาว 24,000 แม่
ครับ แม่มาน
27,000โอ้ยถูกมื้อนี้เด้อ
ครับถูก
นี่หอยอัน จาก
ครับขุดชุ่ม
พุทธชุ่ม
ครับ
ยโสธร
ครับ มื้ออื่นไปเจอกันยโสก็ได้
ห้ อยอันนี่คือไอ้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปทางไหนมานี่
บ้านขายง้ออยู่พุ่น
โอ้ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
นี่เดลุงเรียนนี่เดรถว่างวะนี่
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ แม่นี่ มีบ่ครับทางผีของเรา มีบ่
ค่ะ
ลงทีวีตู้เย็นมั้งใส่
ค่ะ
นี่บ่
ค่ะ
ตัวนี้แม่นบ่
แมนค่ะ
แม่นอยู่บ่
แมนค่ะ
เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็แม่นเนาะ
แมนค่ะ
เพิ่นเป็น ลูก
ลูกแรก
โอ้ลูกแรกแยกไปเนาะ
นี่ลูกเพิ่นค่ะ
โอ้ใส่โอ้ยโอ้นี่ลูกเพิ่นบ่ โอ้ยมาลีจะพี่บ่เห็นในเมื่อกี้นี่ลูกสาวอย่างดีเลย ลูกสาวอย่างดีเป็นลูกแรกเนาะ
แมนค่ะ
ท้องเพิ่นว่างบ่ครับ
ว่างค่ะ
ท้องว่างลูกแรกเด้อเป็นลูกสาวเด้อครับนี่เด้อ เอาท้องว่างเป็นลูกแรกแม่เพิ่นก็ดีร้อยเท่าไหร่ครับ
145
40 45เนาะ145เด้อเอาทั้งใต้ที่อยู่เห็นอยู่ครับเต้านมดีแข้งขาบ่มีตรงนี้เนาะ
ประกันค่ะ
ประกันเลยนะครับขาทุกขาถอนบ่ได้เด้อนิ่งดีเนาะ โอ้เชื่องดีเด้อนี่เชื่องเป็นตะเลี่ยงกับงัวเชื่องเด้อ งัวเชื่องเชื่องน่าเลี้ยงมาก ไผเลี้ยงก็ได้เนาะหลานเนาะ ผู้เฒ่าเลี้ยง
นี่ป้า สีไว้ยังนี่
ไหน
นี่สีไว้160
โอ้
นี่ใบสมพี่ดำ
โอ้
เนี่ยนี่แหละ
นี่เด้อนี่นะเอาก่อนก็ได้นี่ CY 160เด้อ อยู่ในท้องดำๆนี่เด้อ4 เดือนแล้วเนาะ
สี่ตัวบางอย่าง
สี่เอา CY 160
นี่เดีนี่เดีนี่เดี
4 เดือนเอาเสื้ออยู่ห้อยอัน
17 กรกฎา
4 เดือน4 เดือนเอา CY
คมกำหนดคลอด
160เด้อ เอาผมต่อแม่นี่ก่อนไป
ครับ
<laughs> กำไปคำว่ามันไกลกันนั่นแหละ อ้าว เพิ่นก็ได้สูงร้อยเท่าไหร่กันละ40 45เนาะแข้งขาดีบ่มีแม่ลูกเดียวเด้อท้องว่างครับเอา นี่แหละครับนี่ลูกสาวเพิ่นพี่ใหญ่เราได้ลูกสาวเพิ่น ผมนี่เปิดเท่าไหร่ก็ละ
เปิดไป50,000ครับ
50,000ถ้วนบ่ครับบ่
ต่อได้อีกอยู่ครับ
ต่อได้อีกเนาะ แม่สาวด้วยลูกสาวลูกสาวลูกสาว
เปิดราคาส่งพร้อมครับ
โอ้50,000นี่ไปส่งให้
แม่นครับไปส่งพร้อม
อยู่มุมไหนก็ไป
ไปครับไป
<laughs> แกได้มุมไหนไปในราคา50,000นะครับเด้อไปส่งให้เด้อเอาแม่ลูกได้นี่ลูกสาวอย่างดีเด้อ เอาแม่ก็รับประกันค่าทกค่าถอนสูง 145อ้าวไปส่งทั่วราช
ไปส่งทั่วราช
ทั่วราชนี่คือหมายถึงอย่างทั่วราช
ราชอาณาจักรครับ
ราชอาณาจักร
แม่นบ่ต้องไป
<laughs> เอาโคมนี่เลยบ้านี่
ว่ากับหันนี่ คมนี่52,000ครับราคาต่อรอง
52,000ลูกสาวคือกัน
ครับ
ประมาณจัก2 เดือนกว่า
2 เดือนเต็ม
2 เดือนเต็มเป็นลูกแรกหรือลูกสองเพิ่น
กันกลัวกับกลัว2 มื้อสองลูกแรก
เป็นลูกแรกเด้อ เป็นลูกแรกเป็นลูกสาวตัวเมียนะครับเด้อแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
138
138บวกเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ เอาบั้นท้ายดีอยู่ครับนี่เบิ่งแล้วบั้นท้ายดีอยู่เด้อนี่เด้อ เครื่องแดงอมครับเครื่องอมเครื่องอมเอา ทางท้องลูกก็แล้วกินนมอยู่ครับนี่เด้อเอาลูกสาวลูกสาว นี่หน้าตาเพิ่นโอ้เชื่องเนาะงัวเรื่องนี้เป็นแต่เชื่องนี่เนาะ งัวเรื่องงัวเลี้ยงเป็นแต่เชื่อง
ครับงัวเลี้ยง
งัวเชื่องเป็นแต่เลี้ยงไผเลี้ยงก็ได้
แม่นงัวที่บ้าน
ผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้ เล็กน้อยเลี้ยงก็ได้
ไผจับไผบ่ายบ่มี
บ่มีตำหนิเนาะ
แม่นครับลูกก็บ่ติงแม่ก็บ่ติง
อ้าว นมติงบ่มีเลยทั้งลูกทั้งแม่
รับประกันชุดแล้ว
โคมนี้50,000เท่าไหร่นะพ่อ
52,000ครับเปิด
52,000เด้อโคมนี่เด้อพี่น้องเลย
นี่บ่ทันได้รวมราคาส่งครับ
ฮะ
บ่ทันรวมราคาส่ง
โอ้ราคาไปส่งให้
ยังครับยังบ่ทันได้รวม
โอ้ยัง 52,000เนาะ แม่นี่เลยครับอันนี้
แม่นี่ของเพิ่นบ่
โอ้บอกเอาเบอร์โทรของนี่ก่อน
095ครับ
095
147
147
6727
6727เนาะ
ครับพ่อค่ำป้าติ้วครับ
พอข้ามจากอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรเด้อเอาพี่น้องโทรมานะครับไปส่งให้เนาะ
ครับผม ครับครับ
24,000อยากได้ต่อเอา
โอ้มื้อนี้คนหลายเด้อน้องพ่อ หลายหลาย มาทางพี่กันนะห้องห้อยไดเนาะครับนี่ ฮะ ใส่หมวก เป็นโทรศัพท์อยู่ ใส่ โอ้ยถามหายเลยเมื่อกี้นี่ ว่าเป็นผู้โทรศัพท์อยู่
43 43
43,000แม่ลูกลูกสาวอย่างดี
แม่น
เป็นลูกสองบ่ครับนี่
ลูกสอง
ลูกสองท้องว่าง
เขามาเขาสมแล้ว
ผสมแล้วตัวที่สามท้องที่สาม
แม่น
ผสมแล้วจักเดือนแล้วครับ
อันก็ไม่ได้ถามเขา
บ่ได้ถาม
ของเขาว่า
เอาแต่ผสมแล้วเนาะเจ้าของว่ามาเนาะแต่ว่าก็บ่ประกันแล้วเนาะ
ผ่านบ่ผ่าน บ่
เอาแม่ลูกสองเด้อนี่ตัวที่สองเป็นลูกสาวเด้อครับเด้อ อ้าวลูกสาวเด้อแข้งขาบ่มีแต่มีเนาะ
บ่มี
ขาทกขาถอนบ่ได้
ประกันเลย
หางยาวดีเนาะ หางลามดีนะครับเด้อเอาตั้งแต่ก็ได้อยู่ครับเห็นอยู่เด้อยาวๆอยู่ อ้าวเดี๋ยวผมท้ายรอบตัวให้เบิ่งเด้อ วัวเลี้ยงนี่ครับเป็นตะเลี้ยงเลยเนาะ เชื่องดีหางยาวเด้อ หน้าเลี้ยงครับหน้าเลี้ยง ออกจังซี่แล้วนี่ ให้ลูกดีเนี่ยกำลังให้ลูกครับเต้านมดีเด้ออ้าว นี่หน้าตาเพิ่นเด้อ อันนี้เป็นลูกสาวลูกตัวเมีย ประมาณจัก6 เดือนไป4 เดือน5 เดือน
นี่ละ
ประมาณจัก4 เดือนกว่าๆนี่แหละเนาะ5 เดือนนี่แหละเนาะ อ้าวแม่โคมนี้เปิดไว้ที่43,000แม่ได้โคมเดียวบ่ครับ
ได้ครบอยู่
ได้โคมเดียว43,000เบอร์โทรเลยครับ
091
091
675
675
4506
4506แม่หยังครับ
ผลิตกุชุม
พ่อหลีด
ผลิต
โอ้แต่เก่าเห็นนั่งอยู่หันเด้อน่ะไปทางไหนละมื้อนี้ พ่อหลีดไปเบิ่งงัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นพ่อใหญ่
พ่อหลีดจากอำเภอกุชุมนะครับเด้อขอบคุณหลายแม่เด้อ
จ้า
ทางผู้ใดเลยเนาะทางนี้